ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเทใส่ถาดบักใหญ่นี่แหละ เอ้ยมากินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเว้ยเหีย มาเลยมาเลยมาเลย นี่ ถาดบักใหญ่เลย นะฮะที่หน้า ไปซื้อเครื่องในไก่มาสิไปตกปลาคอเนาะ ก็เลยเอาตับมันไปตกปลาคอแล้วก็พวกนี้จะเป็นกึนท่านผู้ชม อ่ะเครื่องเฮาพริกแห้ง แล้วก็ หอมกระเทียม ข่าตะไคร้หน่อยนึงตำใส่รวมๆกันใส่หลายๆยิ่งแซ่บท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวมากินแซ่บๆน้ำกันท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้สะท้อนแสง อ่ะ ไม่ต้องแหลกหลายท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวมาผัดกัน ที่จริงเอาไปเฮ็ดข้างนอกนะ ใส่น้ำมันจักหน่อย บ่ใส่หลาย โอ้บ่ทันติดแก๊ส นี่ ลืมติดแก๊สท่านผู้ชม นะ แบบนี้
ไม่ว่ามันก็เล่นแล้วก็บอกว่าไม่รู้แก
เครื่องท่านผู้ชม เป็นแซ่บแห้งเนาะ นี่ โอ้ขากระทะก็ได้ ปล่อยให้มันน้ำหอมท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวทีหน้าสิใส่น้ำปลาจากหน่อย ใส่ตอนคั่วเลยครับมันเป็นหอมท่านผู้ชม หอมเครื่องละโอ้บ่ได้ใส่พริกไทยนำเนาะ ลืมละ ลืมใส่พริกไทยนำท่านผู้ชมตำพริกไทยใส่นี่ ไก่บ้านเนาะ นะท่านผู้ชม ไก่ใส่บัดนี้
แน่นอนแม่ไม่ยอมรับสายไม่มาเลย
โอ้ตอนนี้ เต็มกระทะเลยแบบนี้ท่านผู้ชมเลย
นั่นแหละ
หอมแห้งแบบนี้
เฮ้ย อยู่บ้านแน่ ก็น่านาก็อยู่นี่แหละ น่านาก็อยู่นี่แหละ
บอกมากินผัดไก่ผัดเผ็ดไก่
เออ เขาบอกว่าจะกินผัดไก่เนี่ย
อืมท่านผู้ชม เคี่ยวให้มันหอม
แหม มีลูกสะใภ้ไหมนี่เป่าสะใภ้รู้เลยนี่
สุดยอด เฮ้ยอย่า ชุนแห้ง นี่ขนาดบริใส่พริกไทย
นาว่าเขาไม่มาเขาเป่าสะใภ้เขา
ขั้นตามพริกไทยนี่สีหอมแซ่บกว่านี้ท่านผู้ชม
แน่นอน
เคี่ยวให้มันเข้าจังเลย
ผมนานาบอกไม่มาหรอกไป มันต้องมีลูกไฟมาแล้วบอกเขาว่า แน่นอน
ครับ
แน่นอนเลย
ครับน้ำมันหอยจังหน่อยสูตรพี่หน้านี่สิปรุงเครื่องไปเลยท่านผู้ชม เวลาเราเคี่ยวมันจังสิเข้าเนื้อ บ่ได้ใส่ที่หลังคือเขา เนาะ ใส่น้ำปลาไปแล้ว
คนพี่บอกจัดไปสามกระสอบแล้วอ่ะ
หอมแห้ง นี่แหละครับ สูตรเด็ด น้ำล้างครก แซ่บอยู่หม่องนี้ท่านผู้ชม
เราก็ว่าอยู่แล้วก็โทรหาดิ ยังว่าใจต้องใช้คุณเด็กมาเลย
ท่านผู้ชมพี่หน้าปรุงรสไปเลยเด้อน้ำตาล หน่อยหนึ่งชูรส
อ่า
อืม
เออเนี่ยผมว่าเขาไปต่างแล้ว ไปลงตูนบอก ไปหมดอ่ะ ไม่ไป
โอ้เต็มกระทะเลยบาดนี้ น้ำมีบ่พอมั้ย น้ำเคี่ยวหน่อยเนาะ นะ
ที่อยู่ไหมสักพัก เรื่องบอกว่ากัน เอาอะไรไปบ่อยเลย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดจังหน่อยเพราะว่ามันเป็นไก่บ้านเนาะ โอเค
โอ้อะไร
ท่านผู้ชม ควรโอ้
โอเคเนาะ
หอมแห้ง สุดยอดสุดยอด อืม เอาเนื้อแล้วบัดนี้ นะ เดี๋ยวพี่นายใส่ พริกเอ พริกหอมๆนี่ของห้องพริกอย่างบุ เนาะ แล้วก็ กะเพราแดงน้ำกะเพราเขียวน้ำ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอดมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้ ไกลๆ ถ่ายภาพนิ่ง โอเค มาท่านผู้ชมเดี๋ยว เทใส่ถาดบัดนี้ แซ่บๆน้ำกัน สุดยอดโอ้สุด หอมกะเพราน้ำบัดนี้ ผัก โตไปอยู่ทางพุ่นจังสิเห็นชัดหนึ่งสองครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเทใส่ถาดบักใหญ่นี่แหละ เอ้ยมากินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเว้ยเฮีย มาเลยมาเลยมาเลย นี่ ถาดบักใหญ่เลย นะฮะ นะฮะบัดนี้ท่านผู้ชม อ่ะเป็นยังไงลองชิมมึงดูแซ่บปะท่านผู้ชม มามากินน้ำกัน
หนาวเราต้องเล่น
นั่น นี่แหละใส่ถาดบักใหญ่นี่แหละ <laughs> มีกับข้าวอย่างนึงเอากระปุกน้ำพริกเด้เปิดน้ำนะ นี่มีผักต้มน้ำท่านผู้ชม หน่อไม้แล้วก็ผัก เจ้าอืมเจ้ากะปิ โอ้เป็นแซ่บหอม หอมแห้ง มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมมากินน้ำกันเด้อ แซ่บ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  แซ่บแซ่บท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ ตักเข้ากันแล้วบัดนี้เอา แซ่บๆเด้อท่านผู้ชม สุดยอด หน่อยๆก่อน เอาไปอ่ะ โอ้อย่างนี้แบบชัดเจ๋ว
ไป
เฮ้อเฮ้อ
เอามาเด้อท่านผู้ชมแซ่บๆมื้อนี้กับข้าวอย่างเดียวสองอย่างมีน้ำพริกยังเปื่อยดีเปื่อยดีเปื่อยดีเอากินกันให้ปกติ
เอานะ
อืมเอาเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันลุงไก่ขุนไก่ขุนไก่
นี่
ขุนพิทักษ์ โอ้โหแซ่บๆเผ็ดปะ อืม แอมพริกอีก สุดยอดเว้ย พริกแดงๆ คุณผู้ชม พี่น้าขออนุญาตกินน้ำมีฟองจากหน่อยเด้อ เนาะอย่าว่ากันนะ ผู้ใดชอบก็กินผู้ใดบ่ชอบก็บ่เป็นหยังแต่สำหรับพี่น้านี่ชอบเนาะก่อนกินข้าวจากบืด เอาบืดใหญ่ๆท่านผู้ชมบ่ได้สนับสนุนให้กินเด้อแล้วแต่ผู้ใดชอบ มามาบืดนำกันท่านผู้ชม โอ้
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ไม่ไหวแล้ว
ไปเห็นลุงไหม เห็นลุงไหม เห็นไหม โอ้ข้างใน ท่านผู้ชม มา
นะ มันไม่เห็นตรงเนี้ย ไม่เห็นระวังอันนี้นะ ที่คือรถอีก ยังก็ได้
แซ่บแซ่บ
น้ำว่ะ
เดี๋ยวนะไม่เด็ด
ผม
ไม่เค็มนะ
ผมยังเค็มอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมนี่ แซ่บๆนะ สุดยอด ตับมันเครื่องในมัน อืม ครับ อันนั้นมีฟอง บ่ได้สนับสนุนให้กินดอกเด้อแล้วแต่คนสอบท่านผู้ชมผู้ใดชอบก็กินผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องกินเนาะ พี่หน้านี่ขาดบ่ได้หรอกกินแล้วมีแห้งกินข้าวแซ่บ พี่หน้าข่าวอย่างน้อยกันมา พอได้จบพอได้จบ แล้วนั่งกินเลย
อุ๊ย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 
ไม่เผ็ดหรอกไป
ไม่ผิดอะไรนะ
น้ำน้ำมันใส่เยอะๆอร่อย อืม มาท่านผู้ชม ไอ้สามสี่แม่ลูกมันไปไหนกันหมด
กลับไปที่พ่อมัน
สบายมั้ยนะ
แล้วก็มา
เครื่องในนี่มันอร่อยจริง กินมากไปได้กับเกาขึ้นอีก
มันนี่ก็บอกมันไงมันมันพอก็มาคิดถึงพ่อ
<laughs> มันจีบว่าค่อยกว่า นะ นะ เหมือนเลย
มีใครว่าลุงมันตียัง
ว่ายัง
ไม่พร้อมกันเถอะ
แซ่บๆท่านผู้ชม นี่มีหน่อไม้น้ำ หน่อไม้กับไอ้ เจ้ากะปิ เจ้ากะปิว่ามันอีปิ นะ หน่อไม้ท่านผู้ชม ต้องควักควักจังแซ่บ อืมควักเอา ภาษาบ้านผมเขาเอิ้นควัก อืม เผ็ดแซ่บ ควักอีกหน่อย
ก็มีดนตรีสดด้วยนะ
ที่งานน่ะ
อืม
ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ พี่นายปอกแป๊กกับช่องวิถีชีวิตคนอยู่ริมเมืองก็ ฝากท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้เด้อ กับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นายเป็นกำลังใจให้นำเด้อ ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้หาหนูหาปลาเนาะ มีหยังก็ ไม่เฮ็ดสู่กันกินท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ
หน้านี่ หมูหมดแล้ว
เนาะเป็นกำลังใจให้พี่นายนำท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่นาก็สิกินข้าวกันแล้วก็สิไปตกปลาต่อ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มามาแซ่บๆท่านผู้ชม กินข้าวน้ำกัน อืม